สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปโค้งสุดท้ายนะคะ เจ็ดวันอันตรายคืนหมาหอนสัปดาห์หมาหอนอะไรก็ตามที เราไปดูชายแดนกันนิดหนึ่งมีเรื่องหนึ่งที่ดิฉันได้เห็นแล้วอมยิ้มแล้วรู้สึกว่านี่แหละต้องทำแบบนี้แหละ ถึงจะใช่นะคะ ไปดูกันเรื่องอะไร ค่ะนี่เป็นสิ่งที่ เราต้องทำและก็ต้องทำอย่างสม่ำเสมอคือ อย่าทำ อยู่เฉพาะรู้กันแต่เฉพาะพวกเรา ตอนนี้จะต้องให้สากลนานาชาติได้รับรู้ด้วยนะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เรา จับ มันยังไม่ถึงกับเป็นการศึก แต่ถ้าเรียกง่ายๆเหมือนเฉลยศึกได้เนี่ยนะคะ หนึ่งเป็นการบอกว่าศึกนี้ใครเหนือนะคะ สองในการดูแล เป็นอย่างดีตามสิทธิ์ของเราที่เราสามารถที่จะกักตัวไว้จะส่งมอบเมื่อไหร่อะไรยังไงได้ แต่มันต้องมี ข้อตกลงในการกักกันเฉลยศึก ซึ่งถ้าเราไม่เอาคนกลางมาดู อีกฝั่งหนึ่งก็จะเต้าข่าวไปเรื่อย แล้วคนของเขาที่ฟังแต่ข่าวของพวกเขา อย่างพวกเหมนที่อยู่ในปารีสอยู่ในฝรั่งเศสที่ไปรวมตัวกันแล้วก็ไปโวยวาย จริงๆน่าจะถามมีการถามเฉลยศึกว่าอยากกลับบ้านไหม อยากกลับไปเขมรไหม หรือขออยู่ตรงนี้ กินอิ่มนอนหลับสบายๆสักพักหนึ่ง ให้สติสตังกลับคืนมาก่อนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการนำ พวกองค์กรนานาชาติทั้งหลายเข้ามาช่วยยืนยันว่าเราทรีตเฉลยศึกชาวเขมรของเราอย่างไรนะคะ จุดที่เราสามารถจับเฉลยศึกเขาได้หนึ่งแล้วก็ มีเก็บศพคืนให้เขาอย่างสุภาพบุรุษหนึ่งเป็นการบ่งชี้ว่าการรบครั้งนี้ ใครเหนือใคร ถามว่าของเรามีบาดเจ็บล้มตายไหมมีค่ะมีนายทหาร วีรบุรุษของเราเสียชีวิต แต่ คนของเราเรา จัดการเอง บาดเจ็บล้มตาย ไม่ต้องให้เหม็นไป ศพทหารเขมรเหม็นยังไม่ไปเก็บ นะคะ ของเราเราดูแลเราเองนั่นคือบอกความเหนือชั้นกว่าหนึ่งในทั้งทางด้านการฝึกกำลังใจและในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์นะคะ หลายๆอย่างที่บอกว่าเราเหนือกว่า แล้วทหารเราเนี่ย แทบจะ ถ้าไม่มีการฝังทุ่นระเบิดไว้ เราไม่น่าจะสูญเสียมากขนาดนี้ แต่นี่คือบ่งชี้ให้เห็นว่า เพราะถ้าเราสามารถเก็บกลับมาได้นั่นคือเราอยู่ในดินแดนของเราที่เขมรไม่ได้ลุกเข้าไป แต่ถ้าเราส่งคืนศพให้เขาได้หรือจับคนของเขาได้ นั่นคือเราสามารถลุกเข้าไปในดินแดนที่เขาเคยยึดครองได้ ตรงนี้บ่งบอกชัดนะคะ เขาไม่สามารถจะมาลุกเข้ามาในดินแดนของเราได้ แต่เรายึดเข้าไปในสิ่งที่เขาเคยยึดเอาไป แล้วเราเอาคืนมาได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่านี่ดิฉันขอโทษถ้าใช้คำว่าเกม ยกที่หนึ่งเกมแรก เราชนะค่ะ ในพื้นที่เราชนะ ทีนี้ก็ต้องไปชนะในระดับสากลด้วย เพราะเชื่อเถอะค่ะว่าไม่ว่าจะอย่างไร ศึกนี้การรบนี้จะต้องนำไปสู่การเจรจาสันติภาพ ในส่วนกลางโดยมีประชาคมโลกช่วยเราตัดสิน ไม่งั้นมันก็จะลบไปกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีจบสิ้น ดิฉันมองว่าประชาชนไทยและประชาชนเขมรก็ไม่มีใครต้องการอย่างนั้นนะคะ ถ้าฟังจากคำพูดของชาวบ้านเราที่ชายแดน สนับสนุนทหารสู้เต็มที่ แต่ในส่วนลึกเขาก็อยากจะขอให้มีการคุยกันให้รู้เรื่องได้ไหม เราอยู่กันให้มันเหมือนแต่ก่อนได้หรือไม่ ตรงนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่ดิฉันชอบใจที่ว่าไทยทั้งทางการทหารทางการทูตทางรัฐบาลทุกอย่างตอนนี้เริ่มเขาเรียกว่าเอ่อเทียบเส้นเสียงกันแล้วเหมือนจะวงดนตรีจะต้องมาเทียบเสียงกันมาปรับอะไรให้เป็นโทนเดียวกัน ตอนนี้เราเริ่มเข้าที่เข้าทาง ถ้าเข้าที่เข้าทางอย่างนี้ไปได้สวยค่ะ ทั้งภาคพื้น ในพื้นที่การรบ แล้วก็ในเวทีโลก เรากำลังไปได้สวยงามดิฉันฟังข่าวการเข้าปรับพื้นที่ในช่องอ่านมาแล้วนั่งยิ้ม นั่นยิ้มเพราะอะไรรู้ไหมคะ ให้เป็นได้อย่างนี้สิพี่ไทย อย่างนี้ไงที่ต้องทำ เขาโปรโวเก้เราโปรโวเก้คือการยั่วยุเรามากี่ครั้งนะคะ เราไม่เคยยั่วยุอะไรเขาเลย แต่สิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ตรงช่องอ่านมาถ้าถามว่าเป็นการยั่วยุไหมสุดๆค่ะ สุดๆแต่ถูกต้องไหมทำได้ไหมทำได้ค่ะ นี่คือสิ่งที่ไทยต้องทำนะคะ ที่ไทยต้องทำ โดยการที่ทหารเป็นคนทำ แต่รัฐและทางการทูตการต่างประเทศจะต้องชี้นำว่าตรงไหนเราทำได้ เวลาไหนเราทำได้ ลองคิดดูนะคะ ถ้าเวลานี้ไม่มีการประชุม จี บี ซี อยู่ที่มาเลเซีย แล้วก็เราเอารถเกรดเข้าไปเกรด เอาไอ้ไอ้ไอ้เขาบอกเกรดทุ่นระเบิดออก ตรงนี้ดิฉันก็สงสัยว่าใครมันจะกล้าขับรถเกรดวะ ถ้าไปเกรดแล้วเจอทุ่นระเบิดเนี่ยอิบอายหรือเปล่า มันจะระเบิดไหมนะคะ แต่เป็นการลักษณะเป็นเชิงสัญญาด้วยให้รู้ว่านี่ที่กู กูจะเอารถเกรดมาเกรดอะไรตรงไหน อะไรที่เป็นสิ่งปลูกสร้างที่มาลุกล้ำที่กู กูก็เกรดทิ้ง กูก็ทำให้มันราบให้มันเนียนให้มันเจนตากู ที่ของกู เหม็นยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็มีการตะโกนด่าตะโกนไล่มึงมาทำทำไมอย่างนี้ จะทำอะไรได้มากกว่านั้นไหมคะ ไม่ค่ะ ถ้าทำมากกว่านั้น ถ้ายิงเป้งป้างเข้ามา ไอ้ที่กำลังประชุมอยู่เนี่ยล้มเลยนะคะ แล้วใครเริ่ม มันจะเห็น มันจะเห็นว่าใครเริ่ม ไทยเราทำในสิ่งที่โยโยยุไหม โอ้โหย นี่ถ้าพูดว่าไม่ยั่วยุนี่นะคะ มันเหมือนกับว่า คุณไปเจอกลุ่มทหารกลัดมันกลุ่มหนึ่งที่ว่า โอ้โห หลงป่ากันมาเนี่ย โอ้โห ไม่เคยเจอหญิงอยู่กันไม่เคยเจอหญิง แต่แล้วคุณก็ส่งแนวหน้าเข้าไป แจแดแดแด แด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 ดาว ไปเต้นไป โอ้โห ไปบึดจำบึดจำบึดจำบึด ดึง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 ใส่เนี่ยนะคะ แล้วก็ เขาก็จะพุ่ง หรือได้ไอ้พวกกัดมันก็จะพุ่งเข้ามากลุ่มเข้ากลุ่มขืนผิดไหมผิด แต่ยั่วยุไหม ยั่วยุ แต่มีสิทธิ์ไหม ไม่ใช่ฉันนุ่งน้อยห่มน้อยทำตัวยั่วยุแล้วเธอจะมีสิทธิ์ข่มขืนฉันนะ ตรงนี้แหละค่ะ คือข้อกฎหมาย ตรงนี้แหละที่ฉันบอกว่าโคตรเด็ด เพราะถ้าไปทำในเวลาอื่นนะคะ หลังจากนั้น รับรองเลยว่ามียิง แต่ถ้าทำตอนนี้นะคะ เมนยังไงก็ไม่กล้ายิง เออ เมนยังไงก็ไม่กล้ายิง ก็ที่ฉันนะ ตรงนี้ที่ฉันตามสัดส่วนแล้วมันเป็นของฉัน ฉันจะไถที่ในที่ของฉัน เสือกอะไรด้วย ยิงเข้ามาสิ มึงก็ชิบหายกันทั้งประเทศ ยิงปุ๊บจะให้สิทธิ์เราทันทีจริงไหมคะ และในเวทีโลกเราก็ชนะ นี่คือสิ่งที่เราควรจะทำมาตั้งนานแล้วล่ะ เราควรจะทำมาตั้งนานแล้ว และต่อไปนี้เนี่ยนะคะ มันเป็นเวลาเป็นสิบปีที่เขาทำแบบเนี้ย ล้ำเข้ามาล้ำเข้ามาแล้วเราก็ปล่อยให้เขาล้ำเข้ามาจนเขาคิดว่านี่เป็นที่ของเขา มันควรจะ คือเดินผ่านเข้ามาได้จะเข้ามา เอ่อ ถ้าฝั่งเรามีตลาดจะข้ามมาซื้อข้าวซื้อของแล้วกลับไปได้ไม่มีปัญหาค่ะ พรมแดนมันไม่ได้ห่วงห้ามกันขนาดนั้น แต่จะถึงกับขยับเข้ามาขยับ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 เข้ามาสิเข้าไปเรื่อยๆไปตั้งไปตั้งแล้วก็ลืมไปว่าเอ้ยนี่มาตั้งใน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 แผ่นดินไทย เพราะฉะนั้นต่อไปนี้แหลมปุ๊บเอาตีนยันปั๊บแหลมปุ๊บต้องเอาตีนยันปั๊บแบบนี้แหละค่ะ พอมีการไถเกรดอะไรเรียบร้อย ตรงนี้ในบริเวณนี้ก็มีการตั้งลวดหนามหีบเพลงนะคะก็คือเป็นการกั้น อันนี้มีคนเคยพูดว่าทำไมไม่สร้างกำแพงกำแพงเนี่ยนะคะมันเป็นอะไรที่ถาวร แม้กระทั่งเป็นเรื่องของเอกชนก็ต้องคุยกันสองฝั่งตกลงกันแล้วนะคะในจุดที่ไม่มีคอนฟ lict เรื่อง เอ่อ เขตแดนสร้างได้เลย แต่จุดที่ยังมีคอนฟ lict อยู่ ต้องคุยกันนะคะ เมื่อไหร่ที่ตกลงอะไรกันเรียบร้อยแล้วจะสร้างเป็นกำแพงกับเป็นรั้วอันนี้เป็นการคือไม่ใช่อะไรที่ถาวรเป็นการ remark ไว้ว่าเฮ้ยอันนี้อันนี้ไทยนะเว้ยเออถ้าข้ามเข้ามาเนี่ยไม่ไม่ได้นะนี่นี่บ้านกูแล้วนะ เข้าบ้านกูนะไม่ได้นะ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วปรากฏว่าพอเราไปกลาง เผลอปั๊บเหม็นก็เก็บพอเหม็นเก็บปุ๊บเราก็เข้ามาอันนี้เป็นจุดที่ดีมากนะคะก็คือว่า มีภาพข่าวตั้งแต่ เขาเข้ามาเก็บของเรา แล้วเราก็ไปเตือนเฮ้ยมึงหยุดนะ มึงหยุดนะนี่ของของกูนี่ตรงนี้แผ่นดินกูไม่หยุดกูยิง มีตรงนี้ชัดเจนแล้วเหม็นก็เลยต้องหยุดต้องถอยแล้วเราก็กางใหม่ มันอาจจะเหมือนกับการเล่นเจ้าร่อเอาเถิด เหมือนเด็กๆแต่ก็ต้องทำค่ะ ทำให้เขารับรู้ว่านี่ของเราให้โลกรู้ว่านี่ของเราไม่ใช่ของเขา อันนี้เป็นเรื่องที่ดิฉันดูแล้วดิฉันก็อมยิ้มนะคะ ในส่วนที่ มันจะมีการรบอีกไหม จุดนี้แหละค่ะไอ้จุดหีบเพลงลวดหนามหีบเพลงนี่แหละ อาจจะเป็นจุดที่เริ่มต้นระเบิด อุ๊ยตายห่าเขาจะไปแจ้งความจับกูไหมเนี่ยว่ากูสร้างความแพนิคแต่ดิฉันมองว่าที่ทำกันอยู่ตอนเนี้ย ถ้าไม่มีการประชุมอยู่ที่มาเลเซีย เหม็นยิงละ แต่ตอนนี้เหม็นไม่กล้ายิงเพราะอะไร สิ่งที่เหม็นต้องการคือเหม็นรู้ว่าในพื้นที่ในภาคการรบสู้เราไม่ได้หรอก แต่เหม็นต้องยิงก่อนเพื่อที่จะให้เกิดการทะเลาะและเห็นไหมคะถ้าเหม็นไม่ยิงก่อน เราคงไม่ไปยิงเขาก่อนเหม็นต้องยิงก่อนให้เราตอบแล้วก็เลยต้องเอ้ยมาหน้ามาจูงมือกันมา เลยต้องไปมาเลเซีย อันนี้เหม็นเลยไม่กล้าทำอะไรเพราะฉะนั้นตรงช่วงนี้นะคะเราจะทำอะไรก็ทำทำไป ไอ้อย่างสมมุติว่าถ้าบอกว่าเรายึดปราสาทตาควายไม่ได้เนี่ยนะคะก็ไอ้หีบเพลงอะไรนั้นนะ ไปล้อมไว้เราได้เราเราเฝ้าอยู่ตรงไหนก็ไปเอาไปล้อมไว้ <laughs> มึงออกมามึงก็ออกมาได้แค่นั้นนะคะถ้าไปโดนระเบิดของมึงเองจะไปหาอะไรกินก็เรื่องของมึง <laughs> แต่ที่ฉันเห็นนั้นหนึ่งแล้วก็ เหมือนกับทหารไทยทหารเหม็นเขาเจอกันแล้วก็คุยกันจับมือสบายดีอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีการมีข้าวเหนียวไหมมีไก่ไหมขอกินกันอะไรแบบนี้ มันเป็นความรู้สึกว่าจริงๆทหารแต่ละชาติแต่ละชาติไม่ได้มีใครอยากมา รบไม่ได้มีใครอยากมาตายแต่เขาทำเพื่อหน้าที่ เพราะฉะนั้นก็ เทิดทูนและก็นับถือวีรบุรุษของเราทุกคนทหารทุกคนแล้วก็ทหาร ไม่ว่าจะคนไหนคนไหนฝั่งไหนชาติไหนดิฉันว่าเขาก็ทุ่มเท ทำตามหน้าที่ของเขา ทุกภาคส่วน เอาตรงนะ ถ้าที่ตาควายมาร้องขอกินจริงๆมีอะไรก็โยนโยนไปให้มันบ้างก็ได้นึกซะว่าเอาบุญค่ะนึกซะว่าเอาบุญเนาะข้าวเหนียวห่อมีปิ้งมีอะไรข้าวเหนียวธรรมดาธรรมดามันก็กินกันแล้วแล้วก็เออถ้าจะให้ดีน้ำปลาร้าลุงป้า <laughs> ลุงป้าปลาร้าแซ่บเนี่ยนะคะกับข้าวเหนียวเนี่ยโยนเข้าไปให้มัน <laughs> แดกปลาร้าลุงป้าแล้วแขกตี้ขึ้นมา <laughs> นอกจากจะแบบวางทุ่นระเบิดที่ระเบิดจริงๆยังมีทุ่นระเบิดขี้นี่กูว่าชิบหาย <laughs> เอาละค่ะดิฉัน มาสรุปเรื่องราวในมุมมองของตัวเองว่าการเรื่องของลวดหนามหีบเพลงเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นถ้าจบการประชุมเมื่อไหร่ไอ้ตรงเนี้ยอาจจะเป็นจุดปะทุอีกครั้งหนึ่งก็ได้แต่ดิฉันมองว่าเรา มาถูกทางแล้วล่ะ